สำหรับทีมชาติไทยนะครับล่าสุดครับฟีฟ่ามีการจัดอันดับและประกาศนะครับฟีฟ่า World Ranking ออกมานะครับในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีนี้นะครับล่าสุดทีมชาติไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับ 96 ของโลกแล้วครับโดยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเนี่ยมีการประกาศผลนะครับในการจัดอันดับคือเริ่มต้นปีก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับมีการประกาศอันดับมาเราเป็นอันดับที่ 16 ของทวีปเอเชียนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าอันดับเนี่ยตอนนี้ใกล้กับทีมชาติจีนมากๆเลยนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะแซงทีมชาติจีนโดยการเตะอีกหนึ่งนัดในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเดือน 3 นี้นะครับในการเจอกับเติร์กเมนิสถานถ้าหากว่าทีมชาติไทยทำได้แซงแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูตารางกันหน่อยนะครับทีมชาติจีนตอนนี้อยู่อันดับที่ 93 ของโลกนะครับมี 1,249.06 คะแนนนะครับแต่ทีมชาติไทยห่างลงมาอีก 3 อันดับอยู่อันดับ 96 นะครับมี 1,243.27 นั่นหมายความว่าตามหลังเพียงแค่ไม่ถึง 6 แต้มดีนะครับคืออย่างนี้ครับต้องบอกเลยครับว่าถ้าไทยเจอกับเติร์กเนี่ยในเกมเดียวนะครับในเกมเดียวทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยแล้วเราเล่นในบ้านด้วยถ้าหากว่าเราชนะเราจะเก็บได้ถึง 8.87 คะแนนนะครับรวมเป็น 1,252 ซึ่งจะแซงทีมชาติจีนที่มีอยู่ 1,249 ถึง 3 คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพุ่งทะยานแซงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 92 ทันทีนะครับซึ่งจะแซงทั้งทีมชาติจีนที่อยู่อันดับ 93 แล้วแซงทั้งประเทศเบนินนะครับคืออยู่ข้างๆกับโตโกเนี่ยนะในอันดับที่ 92 เนี่ยเราก็แซงขึ้นไปอีกนะโอ้โหเรียกว่านัดเดียวนะครับแซงทั้งหมดเลยและเราไปอยู่อันดับ 92 ของโลกโคตรจะท็อปโอ้โหต้องดูนัดนั้นแหละครับชี้ชะตาทีมชาติไทยนะครับว่าจะได้ไปเอเชียนคัพหรือไม่ซึ่งสำคัญมากๆนะมันต่อยอดกันมาเนี่ยที่มีการโยนหินถามทางกันมาเนี่ยนะครับทางฟุตบอลไทยนอกเหนือจากเรื่องการประชุมแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเรื่องของโควต้าต่างชาติที่มีบอกว่าจะมีส่งได้10คนลง7คนไม่มีอาเซียนแล้วหลายๆคนก็บอกว่าดีใจไม่ได้สนับสนุนว่าจะให้มีนักเตะอาเซียนแต่ที่ไหนได้นะฮะใครก็ได้7คนจะอาเซียน7คนเลยก็ได้แล้วแต่นะครับเพราะว่าจะใช้แบบนี้แต่ว่ารอฟันธงและรอสรุปกันอีกทีนึงอาจจะไม่ใช่อย่างนี้แต่เหมือนกับโยนหินถามทางมาก่อนเช่นเดียวกันนะครับยังพูดถึงปฏิทินการแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหญ่อีกด้วยนะว่าจะสอดคล้องกับบอลลีกไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี AFF กลางปีชิงแชมป์อาเซียนที่ไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าต้องเป็นทัวร์นาเมนต์กู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีกู้หน้าจะกู้อะไรก็ได้นะครับแต่มันต้องผลงานดีเพราะถ้าผลงานไม่ดีเนี่ยก็โดนด่าอีกครับซึ่งโปรแกรมดังกล่าวครับเดี๋ยวจะแข่งกันนะอาเซียนเนี่ยแข่ง 24 กรกฎาคมถึง 26 สิงหา เนี่ยคือปัญหาเพราะว่าการที่ทีมชาติไทยจะเล่นในช่วงนั้นแต่โปรแกรมลีกเนี่ยปกติแล้วมันเริ่ม 10 หรือว่า 11 สิงหาคมนะครับของทุกปีในปฏิทินใหม่เนี่ยนะฮะซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมี pre-season ก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมันจะมาแข่งอาเซียนได้ยังไงครับสโมสรมัน pre-season กันอยู่ก็เป็นปัญหาอีกแล้วจะหยุดยังไงจะแข่งยังไงนั่นก็เลยทำให้มีการถามกันมานะครับหรือว่าประเมินกันมาว่าลีกของบอลไทยจะเริ่มกันในช่วง 4 กันยาไปเลยเอาให้จบทัวร์นาเมนต์แล้วค่อยมาแข่งขันบอลลีกกันต่อซึ่งก็มองว่าน่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดแบบนี้แต่ว่าจะโอเคไหมกับสโมสรจะมีการปล่อยตัวหรือเปล่าเพราะว่าโอเคถ้าใครมาทีมชาติมันก็ฟิตอยู่แล้วแต่มันอาจจะเสี่ยงกับอาการบาดเจ็บและไม่ได้ pre-season กับสโมสรแต่จะมาถึงสโมสรได้ถ้าหากว่าเข้าชิงเนี่ยนะครับก็จะมาร่วมกับสโมสรได้1สัปดาห์ก่อนที่บอลลีกจะเริ่มต้นขึ้นอันนี้ต้องมารอดูนะว่ามันโอเคไหมจะทับซ้อนไหมแล้วสโมสรจะปล่อยจริงหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายมันก็กลับมาที่เดิมมันไม่ใช่ฟีฟ่าเดย์จริงๆก็ควรจะประกาศทิศทางให้ชัดนะสมาคมควรจะประกาศทิศทางให้ชัดว่า รายการนี้เอาชุดไหนเอายังไงนะครับไม่ส่งชุดใหญ่เอาU23 ไปหรือใดๆอันเนี้ยถ้ามีความชัดเจนมาก็น่าที่จะลดกระแสไปได้นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีข่าวอะไรออกมานะมีแค่โยนถามทางมาเนี่ยว่าแบบนี้ดีหรือเปล่านะครับแล้วก็จะต่อด้วยฟีฟ่าเดย์ยาวนะครับ21 กันยาถึง 6 ตุลาคือแสดงว่ากลับมาเตะเนี่ย2นัด พักอีกยาวจนไปถึงตุลาโอ้โห โปรแกรมช่วงนั้นเดือดอยู่นะแล้วก็จะจบเลกแรกเนี่ยนะครับเขามีโปรแกรมกันว่าจะจบเลกแรกธันวาวันที่27ธันวานะครับแล้วจะปิดยาว1เดือนนะครับให้กับทีมชาติไปเล่นในโปรแกรมชิงแชมป์เอเชียนะครับหรือว่าเอเชียนคัพนะครับแต่ตอนนี้ไทยยังไม่รู้ไงเข้ารอบหรือเปล่าคือถ้าไม่เข้ามันก็คงไม่หยุดหรอกแต่ถ้าเข้าก็คิดว่าน่าจะหยุดอารมณ์ประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกว่าจะจบลงวันที่30พฤษภาคมเอาปีนี้ก่อนนะซีซั่นนี้เนี่ยจะจบกันนะครับ30พฤษภาคมแต่บอลถ้วยเดี๋ยวรอดูจะมีการปรับหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปชิงกันหลังฟีฟ่าเดย์นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอติดตามดูนั่นเองนะครับ พอพูดถึงทีมชาติไทยนะครับก็มาพูดถึงนักเตะที่จะดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ดีกว่ามีโอกาสขึ้นสู่ชุดใหญ่ในเดือน3เนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยที่เราเห็นกันล่าสุดยศกรบูรพาครับกองหน้าทีมชาติไทยอันนี้น่าสนใจนะว่าเจ้าตัวเนี่ยทำผลงานดีมากแต่จะดีพอติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไหมจะดีพอเป็นตัวสำรองพี่ๆหรือเปล่านะครับด้วยวัยเพียงแค่20ปียศกรบูรพาเนี่ยสูง 1.84 เมตรนะสูงมากนะแต่อายุแค่20เพิ่งจะเกิดปี 2005 เองนะ คือเด็กหลังปี 2000 นี่เป็นอะไรที่อายุน้อยอยู่เลยนะ เพิ่ง 20 แต่ว่าเล่นได้ขนาดนี้มีความแข็งแกร่งนี่น่าสนใจมากนะครับล่าสุดเนี่ยโขกประตูชัยทำได้ดีมากๆพาชลบุรีเอาชนะลำพูนไป1-0นะครับในศึกบอลไทยลีกนะฮะคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยศกรก็ผลงานดีอยู่แล้วนะเล่นในนามทีมชาติยิงฟรีคิกนะครับยิงประตูได้ทำได้ถึง13ประตูกับ5แอสซิสต์นะครับมองย้อนไปตลอดปี 2025 เนี่ยก็คือต้องบอกว่าร้อนแรงมากในช่วงต้นปีนะครับยิงกับ U20 เพราะอายุยังไม่ถึงไงนะไปประตูหนึ่งแล้วนะเพราะว่ายศกรเนี่ยเกิดเดือน6ไงวันที่8ไอ้ช่วงเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เนี่ยมันเล่นได้นะครับยิงกับ U20 ไป1ประตูนะครับแล้วก็โดฮาครับยิงไป1ประตูนะครับแล้วก็มีอุ่นเครื่อง1ประตู1แอสซิสต์และมา U23 ชิงแชมป์อาเซียนนะครับในรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับแล้วก็เดือนกรกฎาด้วยนะยิงไป2ประตู2แอสซิสต์กับอีก1ประตู1แอสซิสต์นะครับแล้วก็มาพฤศจิกานะฮะ1แอสซิสต์รวมไปถึงซีเกมอีก7ประตูนั่นเองนะครับคือโหดโหดเดือดเดือดเลยน่าสนใจว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีทีมชื่อทีมชาติชุดใหญ่ไหมแต่ผมว่าศักยภาพพอนะเพราะว่าดูเนี่ยไปเล่นในสิงคโปร์เล่น5นัดยิง2นะครับเล่นในสิงคโปร์ครับเล่น3แอสซิสต์1ไทยลีกเพิ่งมา2นัดยิง1นะครับไทยครับหรือว่าเมืองไทยครับเนี่ยนะครับก็ลงสนาม1นัดยิงไป1ประตูรวมแล้ว11เกมเนี่ยนะครับจากในปีนี้เนี่ยนะครับฤดูกาลนี้ยิงไป4ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับและในนามชลบุรีเนี่ยยิงไป8ประตูนะครับจาก50นัดรวมทั้งหมดนะโอ้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับยศกรบูรพานะติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้ว4นัดนะ อีกคนนึงครับเสกสรรราตรีอันนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะคือขึ้นชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเนี่ยศักยภาพของเขาเนี่ยพอจะแบบเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าต้องมาดูนะอยู่ที่ช่วงเวลาด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโหยึดหัวหาดนะเพราะว่าล่าสุดเพิ่งยิงอีกแล้วเสกสรรราตรีนี่คือโชว์ฟอร์มทั้งU23 ทีมชาติชุดใหญ่ ระยองคือดีต่อเนื่องนะไทยลีกเล่น13นัดยิงไป5 FA ครับเล่นไป2ยิง2เลยอ่ะลง2นัดยิง2อ่ะเอาดินะไทยเมืองไทยครับนี่ลงไป1นัดนะฮะรวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะครับก็ถ้าพูดถึงเล่นให้กับระยองเนี่ยตอนนี้เนี่ย16เกมทั้งหมดเลยนะยิงไป7ประตูแต่ถ้ายุคก่อนหน้านี้เล่นให้กับบุรีรัมย์ไป39เกมยิงแค่4แอสซิสต์3เองนะแต่นี้ยิง7เลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวนะครับติดทีมชาติไทยมาด้วย14นัดในชุดใหญ่ยิงไป6ชุดใหญ่ยิง6ประตูไม่ธรรมดาU23 ก็ยิงไป6ประตูเพราะฉะนั้นผมมองได้เลยนะครับว่าตอนนี้แกเลื่อนขั้นอัปเกรดอยู่ชุดใหญ่เต็มตัวแล้วล่ะครับนะอ่ะก็ดูไว้สำหรับ2คนนี้นะครับจะมีชื่อติดภายใต้การคุมทีมของแอนโทนีฮัดสันหรือไม่นะแต่จริงๆนะเอาใจช่วยยังมีอีกหลายคนนะครับที่น่าสนใจในกลุ่มนี้นะว่าจะสามารถติดทีมชาติชุดใหญ่ได้ไหม ส่วนทางด้านของอิกลาสสันหลนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าแอนโทนีฮัตสันเนี่ยเคยเรียกไปแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่มีโอกาสได้เล่นนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าผลงานกับฟอร์มที่เล่นใน U23 เนี่ยมีโอกาสนะครับและด้วยวัยเพียง 21 ปีนะครับเกิดปี 2004 เนี่ยยังไงก็มีโอกาสแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยแกกล้าเลี้ยงกล้าลากกล้าตะลุยนะครับก็ขาดแต่เพียงว่าการจบสกอร์อาจจะต้องมีเพิ่มเติมมากกว่านี้จากผลงานที่ลงเล่นให้กับประจวบเนี่ยนะครับทั้งหมด 26 เกมนะครับยิง 4 ประตูแล้วก็2 แอสซิสต์เนี่ยนะครับแต่ฤดูกาลนี้เนี่ย10 เกมแล้วก็ยิงไป 4 ประตูกับ2 แอสซิสต์เนี่ยแหละสำหรับฤดูกาลนี้ทั้ง 3 รายการนั่นเองนะครับอีกคนนึงอาจจะยังต้องพิสูจน์เวลาแต่มีโอกาสติดในอนาคตนั่นก็คืออุสมาเทียงคามโอ้โหU23 เล่นดีมากแต่บอลเด็กกับบอลผู้ใหญ่มันก็ต่างกันไงตอนนี้เจ้าตัวมีโอกาสลงแค่ 5 นัดเท่านั้นเองนะแล้วนัดที่เล่นได้มากที่สุดเนี่ยทั้ง 2 นัดเนี่ย19 นาทีกับ 16 นาทีเนี่ยดันไปแพ้ด้วยดินะครับในช่วงเดือนสิงหาคมเงี้ยปีที่แล้วนะครับแล้วก็มาเล่นในช่วงธันวาคมปีที่แล้วแพ้เชียงรายไป 2-1 แล้วก็แพ้อุทัยไป 4-0 เจ้าตัวเล่น 19 นาทีกับ 16 นาทีที่เหลืออีก 3 เกมเนี่ยลง 1 นาที 1 นาที 8 นาทีแต่ไม่มีเกมไหนแพ้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องดูว่ามาตรฐานของเจ้าตัวเนี่ยมากน้อยขนาดไหนในการที่จะขึ้นชุดใหญ่แต่ว่าหนทางอีกยาวไกลนะยังต้องพิสูจน์กันหน่อยนะครับสำหรับอุสมา ยังมีใครอีกสามารถแนะนำกันเข้ามาได้ที่จะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของแอนโทนีฮัตสันเดือนที่ 3 นะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ
สำหรับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจของทุกท่านโปรสุดคุ้มโคตรคุ้มจัดได้เลยที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับ